สวัสดีจ้า Hello, 大家好，今日嚟整木瓜沙律俾大家睇。 วันนี้ก็สิมาตำส้มตำสู่พี่น้องกินคือเก่าจ้า มาเด้อจ้า เรามาตำกันเลยจ้า ตำปูปลาร้าจ้า ใส่กระเทียมเข้าไป ส้มตำเด้อพี่น้องมา ทำส้มตำกินตอนบ่ายจ้า ใส่พริกจักหน่อย ไม่หน่อยหรอก ก็ใส่กำหนึ่งน่ะ ใส่พริกประมาณนี้นะคะ 1 กำมือนะคะ ไม่รู้กี่เม็ดเด้อ เดี๋ยวจะนับให้ดู หนึ่ง พริกมัน พริกเม็ดใหญ่มากเลยเนี่ย พริกขี้หนูเนี่ย มันทำไมมันเม็ดใหญ่ขนาดนี้ 5 เม็ด 10 เม็ด 15 เม็ด โอ้ 20 เม็ดพอดีจ้ะ พริก 20 เม็ด ใส่พริก 1 กำมือพอดี หยิบมา 20 เม็ดพอดีเลยจ้ะ 20 เม็ดพอดีเลยนะคะ ตำส้มบักหุ่งมาเด้อจ้า ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปหน่อยหนึ่งก่อนกันกระเด็นจ้ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำตาลปี๊บทีหลัง ใส่น้ำตาลกันกระเด็นจ้า ข้อยว่าอยากจะใส่ผงชูรสไปนำแน่จักหน่อยหนึ่ง จริงๆ แล้วเป็นคนที่ไม่กินชูรสนะคะ เป็นคนที่ไม่กินชูรส ทีนี้ก็บางทีตำส้มตำเนี่ย ก็จะลองมาใส่ดูว่าเห็นเขาว่าใส่อันผงชูรสแล้วมันแซ่บ มันอร่อย มันนัวเขาว่านะ ก็เลยมาลองจ้า ไม่รู้มันแซ่บจริงหรือเปล่า แต่เคยตำแล้วใส่ชูรสนั่นน่ะ ตำมันก็คือเก่า มันเหมือนไม่ได้ใส่อ่ะ รสชาติมันก็เหมือนเก่า มันไม่เห็นมันจะอร่อยอะไรตรงไหนเลยนะ ข้อยว่านะ ใส่ชูรสนะ แต่ข้อยก็ใส่ไปอย่างนั้นแหละ ข้อยซื้อมาแล้ว จะลองดูแล้วจะตำใส่ปลาร้า ปลาร้ายายคนเนี้ย ปลาร้าของอะไรเนี่ย ปลาร้าของแม่อีพิมพ์ ปลาร้าของแม่อีพิมพ์ น้ำปลาร้าแม่อีพิมพ์ จะลองตำ จะลองใส่ดู จะลองเนี่ย จะลองมาตำดูว่ามันตำส้มตำอร่อยไหม เดี๋ยวก็จะลองดูก่อน คนเขาแนะนำมาเขาบอกว่ามันอร่อย ตำแล้วตำส้มตำอร่อยนะ ปลาร้ายี่ห้อเนี้ยนะ เขาว่างั้นนะ เขาว่ามานะ ก็เลยเอาซื้อมาลองดู ปลาร้านี่แพงมากเลยนะคะ ปลาร้าเนี้ย ตำขนาดนี้แล้วจะใส่มะละกอเข้าไปมะละกอเยอะเลยเหลือเยอะเลยมะละกอ ตำได้ครกเบลเลอร์ใส่หมดไปเลยจ้ะเพราะว่า หลายวันแล้ว ต้องกินให้หมดจ้ะ ต้องกินให้หมดเพราะว่าหลายวันแล้ว ตำมะละกอให้มันนิ่มก่อนจ้ะ โอ้ยเมื่อย ตำมะละกอกินตอนบ่ายจ้าตอนนี้บ่ายกี่โมงแล้วตอนเนี้ยบ่ายกี่โมงแล้วเนาะ ตำส้มตำจ้ามาเด้อพี่น้องมา แซ่บๆนำกันเด้อ แนมบ่เห็นติ น่ะยกขึ้นสูงๆนะคะจะได้มองเห็นนะคะ โอเคเรามาใส่เครื่องแล้วจ้ะ ใส่มะเขือเทศเข้าไป วันนี้เครื่องครบเลยนะวันนี้นะมีปูเค็มด้วยนะ เดี๋ยวใส่ปูเค็มเข้าไปด้วยจ้ะ พอดีไปร้านไทยมาไปได้ปูเค็มมาจ้ะ วันนี้จะมาตำใส่ปูเค็ม ปลาร้าไม่รู้เค็มแล้วป่ะนะปลาร้ายี่ห้อนี้นะ ถ้าปลาร้าเค็มเนี่ยหมดเลย ตำยังไงก็ไม่อร่อยถ้าปลาร้าเค็มเกินไป เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะอร่อยไหม ใส่มะนาว ตามด้วยมะนาวจ้ะ มะนาวเหลืออยู่2 ลูกพอดีมะละกอก็เหลืออยู่หน่อยพอดี ก็เลยมาตำมะละกอกินดีกว่า เพราะว่าไม่ได้กินมา 3-4 วันแล้วมันก็จะลงแดง คือไม่ได้กินเนี่ยมันไม่ได้น่ะ มันไม่ได้กินแล้วมันเหมือนจะไม่มีแรงพี่น้อง มาใส่ถั่วฝักยาวก่อน จะได้แซ่บๆใส่ถั่วฝักยาวเข้าไปจ้ะ โอเค ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่น้ำตาลปี๊บเข้าไป ตำให้มันออกเปรี้ยวๆหวานๆเด้อ ใส่น้ำตาลปี๊บขนาดนี้เราเมื่อตะกี้ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปแล้ว ใส่ประมาณช้อนหนึ่งไปก่อน เดี๋ยวมาชิมก็ไม่กินหวานมากนะ กินหวานพอดีพอดีรสชาติ เอาใส่ชูรสเข้าไป ใส่ผงนัวเข้าไป ใส่เยอะมันจะได้กินหมดไวๆ ตามด้วยน้ำปลานิดนึงก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกลัวปลาร้าเค็ม ใส่นิดนึงก่อน ใส่ช้อนหนึ่ง ตามด้วยน้ำมะนาวอีกนิดนึง ใส่น้ำมะนาวใส่มะนาวไปแล้ว2 ลูกมันจะไม่เปรี้ยว ใส่อีกจัก2 ช้อน น้ำมะนาวตามด้วยน้ำปลาตามด้วยน้ำปลาร้าอีพิม น้ำปลาร้าแม่อีพิม โอเคนะมาลองดูนะ ยังไม่ได้ชิมเลย มันก็อร่อยดีนะ ปลาร้าก็หอมดีนะปลาร้าก็หอมดีรสชาติอร่อย แต่ลองมาตำส้มตำดูก่อนที่มันจะอร่อยไหม ใส่ปูเข้าไปจ้ะ ตำใส่ปูนะคะใส่ปูเข้าไปปูมีอยู่3 ตัว ก็ใส่ปูเข้าไป3 ตัวจ้ะ อันนี้ก็จะตำปูปลาร้านะกระดองเราไม่ใส่จ้ะกระดองไม่ใส่นะคะ กระดองก็จะทิ้งไปไม่ใส่กระดองจ้า ปูนี้ก็อาจจะเค็มเพราะว่า เดี๋ยวต้องมาชิมดูก่อนว่า รสชาติใช้ได้ไหม ทีนี้ใส่เครื่องครบแล้วนะทีนี้เราก็มาโจ๊ะโจ๊ะกันเลยจ้ะ เอาให้ เป็นตาเซฟเป็นตาเซฟ เป็นตาเซฟพี่น้องเป็นตาเซฟ ดูหน้าตาน่าอร่อยมากเลยนะคะ หอมมากเลยตอนนี้หอมมากเลย โอ้ยน้ำลายไหลแล้ว พอดีมีขนมจีนอยู่จ้ะก็เลยจะตำส้มตำกิน มะละกอก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวมาชิมจ้ะ ยังไม่นัวหรอกนะ อร่อยใส่น้ำมะนาวไปสัก2 ช้อน ตามด้วยปลาร้า ปลาร้าช้อนหนึ่งพอ น้ำปลาพอแล้วเค็มแล้ว เดี๋ยวมาชิมว่าหวานหรือเปล่า แซ่บจ้าอร่อยจ้า ปลาร้าแม่อีพิมอร่อยจ้าปลาร้าแม่อีพิมอร่อยนะคะ ใช้ได้จ้าปลาร้าอร่อยจ้า เดี๋ยวมาชิมอีกที หวานแล้ว ขอเปรี้ยวอีก ขอเปรี้ยวอีกช้อนหนึ่งพอ ปลาร้าพอแล้วจ้ะ ปลาร้าไม่เค็มมากนะ ปลาร้าแม่อีพิมเนี่ย ตำส้มตำอร่อยจ้ะ ปลาร้านี่ใช้ได้จ้ะปลาร้าอร่อยมาก เขาแนะนำมาเขาแนะนำว่าปลาร้าแม่อีพิมเนี่ยอร่อยก็เลยเอามาลองตำดูจ้า เอามาลองทำดูเดี๋ยวไปเอาจานก่อน ชิมอีกก่อนสิ อร่อยแซ่บจ้าพี่น้องแซ่บ อร่อย ปลาร้าแม่อีพิมพ์อร่อยจ้าใช้ได้จ้าอร่อย อร่อยเดี๋ยวไปซื้อเก็บมาไว้ อร่อยมาก ปลาร้าอร่อยจริงๆจ้ะ ปลาร้าของแม่อีพิมพ์นี่ใช่พิมพ์นิพายหรือเปล่า แม่อีพิมพ์ปลาร้าแม่อีพิมพ์ หน้าตาเหมือนพิมพ์ริพายนะใช่หรือเปล่าเนาะ ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่นะ <laughs> ไม่ได้เขียนว่าพิมพ์ริพายเนาะปลาร้าเขียนว่าแม่อีพิมพ์เฉยๆก็เลยไม่รู้เนาะ หน้าตาในรูปปลาร้าเหมือนน่าจะใช่นะ ซื้อไปครั้งแรกจ้าก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ ซื้อมาลองจ้าปลาร้าอร่อยมากเลยจ้า ปลาร้าคนสวยนะคะปลาร้าคนสวยอร่อยแซ่บจ้ะ เดี๋ยวจะไปซื้อเก็บมาไว้สัก4, 5, 6 ขวด ปลาร้าเนี่ยไปซื้อก็มาแพงนะคะปลาร้านะคะแพง แพงกว่ายี่ห้ออื่นนะคะ ยี่ห้ออื่นไม่แพงขนาดนี้นะคะยี่ห้อนี้ซื้อมาประมาณสักขวดหนึ่งเนี่ย ขวดเนี้ยนะ ขวดเนี้ยนะ200 กว่าบาทนะจะบอกให้นะคิดเป็นเงินไทยนะ200 กว่าบาทนะ แพงมากเลยอะ่ะ แต่อร่อยจ้าตำส้มตำแซ่บมากอร่อยจ้า โฆษณาให้เลยนะ <coughs> ก็จะมาโฆษณาให้เลยนะคะ โฆษณาปลาร้าจ้า อร่อยแซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง มาขอชิมให้เบิ่งจ้า สีสันน่ารับประทานมากเลยจ้ะ มาชิมอีกนะคะ อร่อยแซ่บ อร่อยจ้า ไปจ้า มากินด้วยกันจ้ะ ไปแล้วค่ะ แซ่บอีหลี แซ่บมากๆ